ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาเจอกับมาปามรีเองนะคะ วันนี้เรามากันแบบแนวตั้งนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะปามจะออกไปทำงานแล้วเลยจะมาลงกันแดดสองตัวที่ปามบอกว่าเป็นตัวไทยตัวตายตัวแทนนะคะ ซึ่งแบบหาสิ่งไหนได้ก็ทดแทนกันได้นะคะ อันแรกก็จะเป็น clearnose หลายคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ กันแดด booster ที่ดีมากๆ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ ตัวนี้มันก็จะแบบเนื้อเซรั่มนะคะ แล้วก็ ทุกคนน่าจะเคยได้ใช้กันนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเพิ่งเคยเห็นเมื่อ เดือนที่แล้ว แล้วก็ลองซื้อแล้วก็ชอบเลย อันนี้ก็เป็นอของ bsc นะคะ เป็น Age Block Serum มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเท่ากัน เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกัน คือเขาเรียกอภายนอกก่อนเนาะ คือลักษณะข้างนอกเนี่ยก็คือแบบซองคล้ายๆกัน ขนาดเท่ากันค่ะ เจ็ดมิลลิลิตร ราคา สี่สิบเก้า บาท ก็เท่ากันอีก วันนี้เราก็เลยจะมาเปรียบเทียบทั้งคู่ว่า เออ คนผิวแห้งอย่างปาล์มเนี่ย มันใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันแตกต่างเหมือนอะไรกันยังไงบ้าง อ่ะ เริ่มต้นที่ตัว Age Block รู้สึกว่าช่วงนี้ชอบ Age Block มากกว่า แล้วก็หายากมากกว่าในความรู้สึกตอนนี้นะ อืม คือแต่ว่าโชคดีที่แถวบ้านปาล์มมีทั้งคู่เลยปาล์มชอบ Age Block ตรงที่อะไรปะ ไอ้ฝาเนี่ยมันใหญ่กว่า อันนี้มันเคยหลุดแล้วก็มันหายไปแล้วแบบโอ๊ยมันหายาก อันนี้มันจะใหญ่กว่าใช่ไหม อ่ะ เราก็จะลงไปก่อนเห็นไหมเนื้อเนี่ยมันก็จะไหลแบบโจกๆเลย <laughs> สำหรับตัว Age Block นะคะของ bsc แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยง่ายแบบสุดๆนะคะ เขาบอกว่าเป็นกันแดดสู้ริ้วรอยนะคะ จริงๆกันแดดมันควรจะสู้ริ้วรอยแหละ เพราะว่าเราต้องเจอกับอะไรอะมลภาวะต่างๆเนาะ นะคะ ก็ลงไปเยอะพอสมควรนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำบอกลาริ้วรอยไม่ไม่มีมันไม่ลอยเกลี่ยง่ายเนื้อเซรั่มบางเบาเกลี่ยง่ายดีมากนะคะ กันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ อ่ะเลยมาอีกฝั่งหนึ่งซะแล้วแป๊บนึง เนี่ยเกลี่ยง่ายมากนะคะคือหลายคนอาจจะกลัวว่า กันแดดที่มันเป็นสีขาวๆแบบเนี้ยพอเราเกลี่ยไปมันจะเป็นคราบขาวหรือเปล่า แต่ไม่นะสำหรับสองตัวนี้ไม่เลยนะคะแป๊บเดียวเข้าผิวไปแล้วนะคะ ประมาณนี้ผิวฉ่ำโอเคมากเลยนะคะสำหรับตัว bsc Age Block Serum นะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเซรั่มเนาะมันก็เลยจะมีความบางเบาแล้วก็ซึมง่ายนะคะ ส่วนตัว clearnose มันไม่ต้องพูดถึงเนาะมันค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว เป็นกันแดด booster ปกป้องบางเบาไม่มันกันน้ำด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น ยู วี Sun เนื้อเซรั่มเหมือนกันนะคะ ก็ลงไปที่หน้า อ่ะ ตัวนี้จะไม่ไหล clearnose จะไม่ไหลเท่าตัว เอ่อ bsc เอท Block นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่น คือ เอท Block เนี่ยก็จะมีกลิ่นความแบบหอมๆอ่อนมาก แล้วตัว clearnose มันก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่หอมอะแต่ก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ฉุนนะนะคะ สำหรับ clearnose นะ clearnose จะมีความเนื้อจะมีความหนัก มากกว่า คือเหมือนเนื้อมีน้ำหนักมากกว่าตัว bsc นะคะ แต่ว่าเกลี่ยง่ายเหมือนกันเลยนะคะ เห็นปะเนี่ย <laughs> เกลี่ยไปแล้ว แทบดูไม่ออกเลยว่า คนคือสองฝั่งเนี่ยคนละคนละแบรนด์กันนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบกลิ่น clearnose เนาะ เพราะตอนช่วงแรกที่ผมใช้ clearnose ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันอึกๆนิดนึง แต่ใช้ไปเรื่อยๆก็ชินอะโอเค เกลี่ยไปทั้งสองด้านแล้วนะคะ มันแทบจะไม่เห็นความแตกต่างกันเนาะ มันมีความแบบหน้าฉ่ำเหมือนกันเลย แล้วก็ไม่เหนอะผิวทั้งคู่นะคะ ไม่ได้แบบ คือเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ได้แบบจิ้มลงไปแล้วมันจะมีความเหนียวเหนอะไหมอ่ะ มันจะเป็นความแบบปกติ เหมือนแบบหน้าปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรื่องการปกปิดเนี่ยกันแดดเขาไม่ได้บอกการปกปิดนะ แต่ว่าถ้าถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าเทียบกันก็คือตัว เอท Block bsc เนี่ยบางเบามากกว่า ตัว clearnose มีความหนักมากกว่า อันนี้มันจะเนื้อแบบเหลวเป๋วไปเลยแบบไหลโจกๆ อันนี้มันจะมีความเหมือนมีน้ำหนักมากขึ้นนิดนึงนะคะ มีคนไปซื้อตามแล้วก็บอกว่าใช้แล้วชอบเนาะ เพราะว่ามันบางเบาแล้วมันก็ติดทนค่อนข้างดี แต่ไม่ได้ปกปิดนะคะ ไม่มีกันแดดอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะถูกมาก ห้าสิบเก้า สามสิบเก้า แล้วแต่ร้าน แล้วก็ใช้ฟองน้ำที่คุณมีได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นฟองน้ำของมิเลียนนะ เดี๋ยวซื้อใหม่อีก มันจะไปหาก่อน ดูยังมีอยู่เปล่า สาเหตุที่ใช้รองพื้นตัวนี้ควบคู่กับตัวกันแดดทั้ง clearnose แล้วก็ bsc เนี่ย เพราะว่าเราจะได้เห็นด้วยว่ามันจะมีปฏิกิริยากับตัวรองพื้นที่เราลงแค่ไหน เพราะว่า Cat Cat เนี่ยอยู่กันมานานแล้วก็รู้แล้วแหละ รู้ รู้เช่นเห็นชาติกันว่าใช้แล้วผิวเป็นยังไง ใช้แล้วผิวมันดีแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีความขาวหน่อยๆนะ แต่ว่าพอเกลี่ยไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะสำหรับ Cat Cat ปาล์มใช้น่าจะเป็นเบอร์ เบอร์สามป่ะ เออ เบอร์สามนะคะ มีคนใน YouTube ที่ซื้อตามแล้วก็บอกว่าอะไรนะ ใช้คู่กับ เอ่อ กันแดดนีเวียแล้วดีมากเลยใช่ไหม กันแดดนีเวียก็ดีนะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ย มันยังแบบ กันแดดนีเวียไหนที่พูดถึงก็คือ ซี แอนด์ อี ดีจริง แต่ว่ากลิ่นอะ <laughs> ไม่ชอบ เข้าใจไหม มันรู้สึกแบบไม่ชอบด้วยกันจึกๆแต่ว่ามันราคาถูกกว่าเจ็ดกรัมใช่ไหมเท่ากับ clearnose กับ bsc เลย แต่ว่าราคา ยี่สิบเก้า บาท ใครยังไม่เคยดูรีวิว Cover Cut นะคะ สามารถย้อนไปดูได้นะ search ได้เลย ติดทน สิบ ชั่วโมงของจริง นี่ว่าจะแต่งไปดู Meet and Greet น้องคิมมินกยูด้วยนะคะเพราะมั่นใจแน่นอนว่าน่าจะต้องอยู่ ติดทน อะไรอย่างเงี้ยปามไปได้อันเนี้ยมาค่ะฮันซิน เป็น blush เนื้อครีมนะคะ ของแบรนด์ฮันซินเบอร์สามมันจะเป็นปัดแก้มมาการองแบบนี้แล้วข้างในมันจะเป็น เอ่อสี เหมือนมะเขือเทศอะ สีแบบมะเขือเทศเลย ส้มๆแดงๆอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็จะใช้ตัวนี้เป็นการเป็น base ที่แก้มก็แล้วกันเนาะ แป้งฝุ่นค่ะ โฟร์ ยู ทู Skin อันนี้เป็นรุ่น Translucent นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเซต เอ่อรองพื้นได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เนื้อแบบบางเบามาก เนื้อแบบโปร่งแสงบาง เบาหน้า นวลอ่องตองอายแชโดว์วันนี้ก็จะเลือกเป็นตัว โอ ดี บี โอ ตัวนี้นะคะ เป็น ไอ เอ็กซ์ Cheek เบอร์สอง ซึ่งเขาจะมีทั้ง อายแชโดว์แล้วก็ปัดแก้มนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละตัวเดียวเลยนะคะ เริ่มต้นที่สี ตุ่นๆชมพูชมพูอันนี้ก่อนนะคะ ดูดิ สีแน่นเชียว เราแบบยังไม่ได้เคยทำ one brand เอ่อ makeup ของ โอ ดี บี โอ แบบที่แบบจริงจังเลยเนาะ นานแล้วเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าจะทำไหมอะไรเงี้ย ถ้ามีคนสนใจแบบ one brand ของ โอ ดี บี โอ ทักมานะ แต่ในกลุ่มเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มี โอ ดี บี โอ ขนาดนั้นแล้วอะ ก็ใช้สีเข้มนะคะ ลงที่ปลายตาเนาะ แล้วก็ลงที่โคนขนตาล่าง เธอช่วงนี้นะ ฉันตามไอ้นี่เว้ย ดราม่ามิสแกรนด์นะคะ น้องมาริมาหนูดีและชมพู แต่ตอนแรกไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลย เหมือนแบบ เอ้า เขามีเรื่องอะไรกันหรอใน TikTok เสร็จแล้วก็นึกว่าตลาดวาย ปรากฏว่าตลาดไม่ได้วาย ยังสามารถตามได้อยู่ ก็รีบตามเลยจ้ะ <laughs> ก็รีบเสือกเลยจ้ะ ก็เลยแบบ เออ คือฟังไอ้นี่ ฟังบอสใช่ไหม แล้วรู้สึกแบบ อ่ะ แล้วเราใช้สี shimmer เอาเมาส์ไปด้วยเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าผู้ใหญ่เขาคงแบบ ไม่ไหวแล้วอะ เข้าใจไหม ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ก็เลยคนอาจจะมองว่าเฮ้ยบอสดูไม่เป็นผู้ใหญ่เนาะ มาพูดแบบกลางไลฟ์ในองค์กรภายในเขาต้องจัดการอะไรไปแล้ว แต่ว่าไม่ไม่เชื่อฟังปะ การลงดาบคือสิ่งที่ มันต้องเกิดขึ้นน่ะ ไม่เชื่อฟังใช่ไหม ไม่ทำตามใช่ไหม เป็นอย่างนี้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย มึงต้องโดน มึงต้องโดน อะไรประมาณเนี้ย เราก็เออ เราก็ดู แล้วก็รู้สึกว่า คุณณวัฒน์เนี่ยเขาเป็นบอสที่เขารักองค์กรมาก เพราะเขาสร้างมิสแกรนด์มาเนาะ กว่าจะมาเป็น สิบเอ็ด ปีอะ มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ง่ายอะ กว่า กว่าจะแบบ กว่านานาชาติจะรู้จัก Miss Grand International หรือ Miss Grand Thailand มันไม่ได้ง่ายอะ ฉะนั้นเราว่าแบบ ถ้าลูกเขาไม่ดี เขาต้อง ก็ต้องฟาดอะเขาต้องตีอะเนาะสนุกด้วย ภาษาคนขี้เสือกอย่างเรา แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ว่า ถ้าคุณไม่เคยมีแล้วพอมีอย่าทำอะไรแบบนั้นนะอะไรเงี้ยปัดแก้มนะอย่าแบบอารมณ์เหมือนแบบเหลิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องๆเขาก็ออกมาขอโทษกันเนาะใน Facebook ส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็ดีแกแต่ว่าก็อยู่ดีก็อดส่งออกแล้วจ้าแต่ว่าตอนดู Miss Grand นี่ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษนะรู้สึกว่า ไฮดี้ก็สวยอิงฟ้าก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เข้าใจเวทีด้วยว่าทำไมเลือกอิงฟ้า เพราะแบบฟังสัมภาษณ์อะไรแล้วรู้สึกว่า กระบวนการความคิดของอิงฟ้าเขาแบบ เขาดีอะแก แล้วเขาก็น่ารัก service กับ แฟนคลับสุดอะไรเงี้ยฉันเอาประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าให้เสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวแล้วก็แบบจะมาให้ดูกันแบบเป็นระยะระยะเนาะว่าเอออีกันแดดกับรองพื้นเนี่ยมันไปในทางเดียวกันได้ไหมโอเคไหม
ทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบเก้านาทีนี่นะคะ ก็ด้านนี้เป็น clearnose นะคะ ด้านนี้เป็น bsc กับตัวรองพื้น บี บี เนาะของ Cover Cat นะคะ หน้าปกติสุกมากเลยทุกคน นะคะ อันนี้ถ่ายด้วย vivo V ยี่สิบห้า ห้า จี แบบ โฟร์ เค นะคะ อืม ก็แบบหน้าปกติ เพราะว่ารองพื้นมันก็ดีอยู่แล้ว แล้วตัวกันแดดมันก็ดีอยู่แล้วค่ะ คือแบบกันแดดมันไม่มันไม่เยิ้มไม่ย้อยอะไรเลย คือจะบอกเลยว่ามันโคตรดีทั้งคู่นะคะ ฉันก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่ หา clearnose ไม่เจอมองหา bsc นะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ เอ่อ เขา เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ราคาเท่ากัน ปริมาณก็เท่ากันนะคะ สี่สิบเก้าบาท เจ็ดมิลลิลิตร นะคะ เอ่อ สำหรับตัวปาล์มปาล์มชอบแพ็กเกจของทาง bsc มากกว่า เพราะว่าตัวหัวค่ะ หัวบิดมันอะมันใหญ่กว่านะคะ ส่วนตัว clearnose ก็โอเคนะคะ clearnose เนี่ยเหมือนจะหาซื้อได้ง่ายมากกว่า และที่สำคัญแบบมีแบบกล่องขายใน Shopee TikTok อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะราคาถูกลงนะคะ คือสองตัวนี้เนี่ย ปาล์มจะทาไปคอนเสิร์ต ไป Meet and Greet ไป Meeting แน่นอน เพราะว่าพอคู่กับตัว Cover Cat นะคะ ใช้ดีมากๆเลยดูดิ เห็นปะ หน้าแทบจะไม่มัน อาจจะมีมันจมูกเนี่ยนิดเดียว นิดเดียวเองอะทุกคน หน้าไม่ได้ซับไม่ได้เติมเลยนะ คือค่อนข้างดี เป็นกันแดดที่อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ ผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสม ผิวธรรมดาสามารถใช้ได้ทุกผิวเลยนะคะ เพราะว่ากันแดดเขาดีมากๆ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกเท่ากัน พี เอ สี่ บวกเท่ากัน เนื้อเซรั่มเหมือนกันนะคะ แค่เพียงฝั่ง bsc เนี่ย มันจะเกลี่ยง มันจะมีความเหลวมากกว่า มันจะเหลวเป๋วมากกว่า แอบมีความแสบตาเล็กน้อยนิด นิดเดียวนิดแบบนิดมาก เป็นเพราะว่าปาล์มอะเผลอเอา เอาเข้าตามั้ง มันก็เลยแสบเมื่อเช้า แต่จริงๆ ในระหว่างใน ในตอนที่ใช้ไม่แสบตาอะไรขนาดนั้นนะคะ เอาถือว่าไม่ได้แสบตาหรอก ทั้งคู่ไม่แสบตาไม่แสบหน้านะคะ ไม่แพ้ ดีทั้งคู่ love มาก อยากได้เป็นแบบ bsc อยากได้เป็นหลอดอะเออจริงๆ เพราะว่าตัว clearnose แบบเป็นหลอดอะมันมีขายใช่ไหม แต่ bsc ไม่มีขายน่าเสียดายหน่อยนะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะคะ ตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า Pamalee8 Twitter at Pamalee ด้วยเช่นกัน TikTok at Pamalee ด้วยกันเหมือนกันนะคะ ก็ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนปามนะคะ ก็สามารถคลิกปุ่ม thank you สนับสนุนปามได้โดยตรงเลยนะคะ หรือใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ